จริงไม้พี่ทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าขนนกก็สวนของสวนพี่หมดเลย
ธุรกิจต้นไม้
ธุรกิจใหม่ครับ
ธุรกิจใหม่
ธุรกิจใหม่เราต้อง มาศึกษาไปก่อน อันนี้ถือว่าเป็นดอกแดงไหมครับ
อันนี้ผล
เอาละ
อันนี้คือฝักมันที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ดอกแดงที่ขายได้400ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้คือเมล็ด นี่ดอกขาวที่ทำไป
เอ้ยมันก็เหมือนกันกับอันนี้ไม่ใช่เหรอแต่ว่ามันเป็นดอกแดง
ใช่ ใช่
นี่แม่งออกมาเนตฟลิกอีก
นี่คือดอกแดงใช่ไหม
ใช่ก็ได้
นี่คือดอกแดงใช่ไหม
ใช่ก็ได้
แดงจริงเหรอ
ดูดิ
แดงแดง
พี่แบงค์ เห็นไหม
นี่คือสีแดง
ใช่
ไหนสีแดงไหนดูดิ
เห็นไหมพี่แบงค์
อ่ะอันนี้โอเค
ใช่แต่ว่าพอมันบานไปสักพักหนึ่งมันจะเป็นสีนี้
ถ้าสีแดงบานหลายๆวันมันก็อ่อนลงเป็น
มันดอก อืมอันนี้แบบ
อันนี้ก็แดงอันนี้แดงหรือชมพูแดงไหมอ่ะ
แดงแดง
รับออเดอร์ครับรับออเดอร์ครับ รับออเดอร์ครับ
รับออเดอร์ค่ะ
50 บาทครับ
มีดอกด้วยนะคะ 50 บาทค่ะ ติดตามได้ในช่อง Forfee Travel นะคะ
เราเสื้อไปเกี่ยวนะครับผม
เนี่ยกูเสียวๆอยู่เนี่ย
เก็บพุงด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ้าทำจริงๆก็ทำ
นี่ตะขอเนี่ย ดึงลงให้เรียบร้อย
อันนี้เกาะไม่ได้นะ
อุ้ย
ไม่พง
อันนี้แบบกลมใช่ไหมพี่
ใช่เหลี่ยม
พี่แบงค์มาลองดมอันนี้ให้ดูหน่อย นี่เขาออกดอกกลิ่นหอม
รอกูหรือเปล่าวะเนี่ย
ถอด
ถอนแมสด้วยทั้งถอนแมสด้วย
ถอดแมสแล้วก็ดมนี่เห็นไหมดอกมันนะ
ได้กินแล้วได้กินแล้ว มันคืออะไร
เขาซื้อว่าคางคก เห็นไหมผิวมันจะปุ่มตะปั๊มเหมือนกันแต่ราคาไม่เบานะจ๊ะ
ตะกล้องดมหน่อย
หอมไหม อันนี้เหมือนงู
มัน
ลงใช่ไหม
เป็นไม้ลำไม้สูงค่ะแต่มันอ่อนแล้วโคนมันสูงเกินหาไม้
นี่ ล้มคอเลยเหรอ นี่น้องคางคก
ยังติดตาตึงอยู่ในจมูก
บางคนก็ชอบเพราะได้กินได้บอกไม่เอาเลยอะ
เรียนเชิญไปหายใจเอาออกซิเจนข้างนอกค่ะ
งั้นก็เอาไปปลูกในห้องนอนเลย
ไม่ต้องนอนตื่นสาย
ใช่ใช่
ไม่ได้นอนหรือเปล่า
นี่หรอกมันมา
อันไหนคะ อะไรนะ ดิสโก้ไหม พี่ก็มีอยู่แค่นี้เรามีต้นสองต้น ซื้อมาให้รู้ว่ามีนะ
แต่ครอบคลุมทุกสายพันธุ์ เดี๋ยวทำทุกวันหรอกไม่ไหว ไม่มีข้าวเหนื่อยเลยอะ
สวยเลย ซื้อมาทำพันธุ์อะไรอะ ทำมันนี่ผสมขนนก
รีบทำนะพี่
เขาทำกันไปล่วงหน้าพี่ไปหมดแล้วพี่เพิ่งจะเริ่มทำ ลาลูกไปแล้ว
เอา พี่อะยายพี่แบงค์
นี่ มันตายไปแล้ว
ถึงว่าอยู่ในแบบนี้ก็มีโอกาสตายได้
นี่ค่ะบางทีรากมันแบบอยู่เรา หลายๆอย่างเราต้อง บางทีรากเขาไม่เดินบางทีเรารดน้ำเยอะไปอะไรเงี้ยบางทีรดน้ำน้อยไปก็ แดงก็มีหลายแดง
สวยจ้า อยากกระโดดขึ้นไปแล้วก็ไปกิ้งหมดนี่เลย
7 ปีอะพี่สะสมมาเนี่ยแม่พันธุ์
โอ้โห ใช้เวลา7 ปีเลยเหรอพี่
ก็พี่ก็เก็บมาเรื่อยๆอะ ซื้อมาก็เก็บมาในสวยเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์
มีแดงไหมแดง
แดง
เออนี่สีแดงคือสีแดงอยู่
นี่แดง มัน
นี่แดงแดง
ไหนคะ
อะไรนี่ ลูกกระจอก
นี่แดงขนขาวนี่เหลือง
ขาว
นี่เหลือง
แล้วขนน้ำตาลนะ
นี่ขาว
อะไรขนน้ำตาล
นี่ขนน้ำตาล
อ๋อ
เหลืองนี่ล่ะ
ต้องศึกษาอีกเยอะเลย
แม่พันธุ์ไอ้แม่ ลูกน้องมัน
อืม
วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ tum tan cactus เรามาพบกันใหม่ที่ช่อง Forfee Channel รอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ